ก็ต้องขอสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Home Six กันนะครับผมนะวันนี้นะครับนะเราก็มาอยู่กันในเกม HazmobFPS นะครับผมนะก็เป็นเกมแนวยิงปืน มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับผมนะอ่า ซึ่งเกมนี้ครับนะผมก็ได้ลองเข้าไปเล่นแล้วนะครับผมนะก็ถือว่าใช้ได้เลยครับผมนะสำหรับเกมนี้ครับนะ ซึ่งเกมนี้ครับผมนะมันก็จะแอบคล้ายๆกับ Call of Duty Mobile นะครับผมนะอ่ามันจะมีพวกไอเนี่ยไอตรงสีแดงๆนะที่แขนนะผมนะอ่าทำให้เราเนี่ยมองเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับนะ แล้วก็ในส่วนของไอ้นี่นะ อุปกรณ์นะผมนะ equipment นะผมนะก็ประมาณนี้นะ มันมีพวกไอ้นี่นะมีพวกไอเนี่ยเอ่อพวกชุดเกราะอย่างเงี้ยนะ แต่มันต้องใช้เหรียญทองซื้อผมนะอ่าแล้วก็มีพวก หมวกกันนงหมวกกันน็อกนะเนี่ยหมวกทหารนะครับนะ อันนี้ใช้อันนี้นะ เอ่อเหรียญนะเหรียญเขียวนะเหรียญเขียวหนึ่งพันอันนะครับผมนะ แล้วก็หมวกอันนี้ หมวกสามนะหมวกสาม พับจี ครับนะ ใช้สองพันเฮ้ยใช้สองร้อยห้าสิบนะแต่ใช้เป็นเหรียญทองครับผมนะอ่า เหรียญทองนี้ได้มาจากการเปิดกล่องครับผมนะเวลาเราเล่นเสร็จนะครับผมนะเราก็จะได้เป็นกล่องมาครับผมนะอ่า แล้วก็เอามาเปิดนะผมนะเราก็จะได้เหรียญทองมานะครับนะ ส่วนปืนนะก็จะเอาเป็นอันนี้ไปใช้นะ เป็นปืนอันนี้นะ เอ็ม พี เก้า แล้วผมนะ ปืนกลเบาครับผมนะ ก็ดูโฆษณามาครับผมนะ ก็เลยได้กระบอกนี้มาครับผมนะอ่า แล้วก็หมวดการเล่นนะครับนะ ก็จะมี อ่านี่นะ ก็จะมีพวก Free for All ครับผมนะ แล้วก็ Team Deathmatch Domination แล้วก็อ่า Capture the Flag ครับผมนะอ่า ส่วนวันนี้นะผมก็จะไปเล่นในโหมดของ Team Deathmatch ให้ดูกันนะครับผมนะอ่าพาไปดูครับผมนะว่าในบรรยากาศตัวเกมมันจะเป็นยังไงครับผมนะ ซึ่งเกมนี้ผมนะก็ไม่ใช่เกมฟอร์มใหญ่อะไรครับผมนะอ่าเป็นพวกแบบยังไงอ่ะเกมยิงปืนนอกกระแสนะครับผมนะอ่านอกเหนือจาก Call of Duty หรือว่าพวก Stand Off ที่ว่าดังๆนะครับผมนะถ้าใครนะครับนะอยากจะลองเล่นเกมยิงปืนเกมอื่นๆนะผมนะผมก็แนะนำเกมนี้เลยครับผมนะก็คือเกม HazmobFPS นะครับผมนะอ่าก็แนะนำครับผมนะอ่าเล่นแก้เบื่อได้ครับนะข้ามเวลาได้ครับนะอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวก็จะไปเล่นให้ดูกันนะครับนะไปสตาร์ทเลยนะ มาครับผมเลย battle ครับ มานี่นะนี่นะเป็นบรรยากาศตัวเกมนะผมนะ อ่าฮะเสียงปืนก็ใช้ได้นะ มาครับผมสิบวิ มาครับผม มา มาครับสามนาที โอ้ย ไม่ตายเลยเบาเบามากปืนนี้ อ่ามันก็ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะเกมเนี้ย อุ้ยโอ้โห โดนเลย เอ เค วะเนี่ย เอ เค ป่ะ โอ้โหไม่ยิงใครเลย อืม เล็งกันด้วยเล็งกันด้วย โอ้โหอย่างเบาอะ โดนสไนนะโดนสไน Headshot มาผมลุยต่อนะ เดี๋ยวอยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกัน ไม่มี นี่มีเบอร์ขวดด้วย โอ้ยไม่ตายวะ เอ้าระเบิดไป โอ้โหโอ้โห ยิงไม่ค่อยจะเข้าอะปืนมันโคตรเบาเลยนะ ไป ลาต่อ headshot อุ้ย เรียบร้อย โอ้ my god เออ ต้องยิงหัวนะถึงจะตายง่ายๆนะ เฮ้ย เออโถ นึกว่าไม่ตายไปครับไป เฮ้ยเฮ้ยคิดเวกเตอร์ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห เก็บผิดปืนนะจะเอาคิดเวกเตอร์มาครับดันไม่ได้หยิบสไนมา โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ยิงเลย เพื่อนเอาไปแลกหมด ตรงนี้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  มีไหม เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่นี่เว้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยโอ้โห โดนปืนไอ้นี่นะ ปืนกลหนักโอ้ผมเปิดผมเปิดก่อนด้วยเมื่อกี้ตาย เปิดเขาก่อนมันตาย เพื่อนเราล้มไปแล้ว อืม อืมเอาไปอีกขวดนึง เรียบร้อยแตก สามสอง หนึ่งหมดเวลาครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ไปเล่นกันอีกรอบนึงครับผมนะอ่าแต่ว่าผมลืมบอกไปครับนะว่าเกมนี้ครับนะมันก็มีปืนหลากหลาย เอ่อหลากหลายกระบอกครับผมนะอ่านี่นะก็จะเป็นพวก เอส เอ็ม จี ครับผมนะอ่าก็จะมีหลายกระบอกนะตอนนี้ผมมีสองกระบอกครับผมนะอ่านี่กระบอกเริ่มต้นนะครับนะแล้วก็กระบอกนี้นะที่ผมเอาไปเล่นนะครับนะก็จะมีพวกกระบอกอื่นด้วยนะพวกเอ่อ ยู เอ็ม พี นะ ยู เอ็ม พี สี่สิบห้านะก็ไบสันนะครับผม สกอร์เปียนนะอะไรพวกนี้ครับนะ เอ็ม พี ไฟว์ ก็มีนะผมนะแล้วก็มีพวกปืนในนี่นะ Assault นะ Assault นะพวกก็มี ก็มี เอ็ม ซี อะไรอย่างนี้นะก็ เอ เค เอ็ม นะครับผมนะอ่าประมาณนี้นะ มีลูกซองด้วยมี sniper นะครับนะ แอล เอ็ม จี นะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้อ่าก็ มีปืนหลากหลายกระบอกหลากหลายประเภทนะครับผมนะอ่า โอเคครับไปเดี๋ยวเราก็ ไป เล่นกันอีกแมตช์หนึ่งผมนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนด่านดูนะเป็นอ่า ด่านไหนดี ด่านนี้กันนะสวยดีนะกลางคืนนะไปครับไป มาครับ สิบวิ ไปครับไป ไออันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนโหมดยังไงวะ เป็นโหมดยึดจุดไปเนี่ย น่าจะใช่นะมี A B C นะ มา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตรงไหน ยึดแล้วยึดแล้วยึดแล้ว อืม เอาระเบิดไป เฮ้ยยึดเลย โอ้ยนั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนลบก่อน โอ้ย ไปครับ เสร็จละยึดซีต่อ อืม ปาดักเลย ไม่รู้มีคนเปล่าวะนะ นู่นไงนู่นไงนู่นไง เออโหหายหมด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  เรียบร้อยครับผม โอ้ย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  เออไม่ไหวนะหลายตัว มาครับผมโอ้บีโดนยึดแล้ว บีโดนยึดแล้ว มีโดนยึดแล้ว นู่นไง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  โอ้โหด่านนี้นะน่าเอา sniper มานะแต่ผมไม่มีไง โอ้ย เอาไป เรียบร้อย โอ้โหโดนยึดรัวๆ เฮ้ยปืนอะไรวะ น่าลองน่าลอง อุ้ย โอ้อะ เฮ้ยแต่ปืนกระบอกเมื่อกี้มันแรงนะเออไม่กี่นัดตาย อ้าวโอเค victory ครับ โอเคผมก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับเกม HazmobFPS นะผมนะอ่าถ้าใครนะครับนะอยากจะหาเกมยิงปืนเล่นเพลินๆข้ามเวลานะผมนะผมก็แนะนำเกมนี้เลยครับผมนะอ่ามันก็มีความคล้ายคลึง Call of Duty อยู่พอสมควรเลยครับผมนะอ่ามีปืนหลากหลายกระบอกหลากหลายประเภทด้วยครับนะเกมนี้ครับผมนะอ่าก็ แนะนำเลยครับแนะนำเลยครับนะสำหรับสำหรับคนที่อยากจะหาเกมยิงปืนอื่นๆเล่นนะครับผมนะอ่าก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับผมนะที่ผมเอ่อแนะนำนะครับผมนะอ่าระบบการเล่นก็ พอใช้ได้เลยครับผมนะอ่ามีหลากหลายโหมดนะครับผมนะอ่า ยิงมันด้วยครับผมนะอ่าปืนปืนเกมนี้ยิงมันมากครับผมนะอ่า โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้ครับนะผมก็ต้องขอตัวจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะอ่า ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมนะอ่าสำหรับคลิปนี้ครับนะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ